สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการตั้งเครื่องช่วยหายใจในผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมอแอดผู้เชี่ยวชาญวกรรมโรคปอดและ ICU ครับ เนื้อหาวันนี้เนี่ยอาจจะ มีความยากนิดนึงจริงๆเหมาะสำหรับคุณพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถฟังได้นะครับ ข้อมูลเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคุณหมอแอนเดรส คุณหมอจิมมี่ คุณหมอไมเคิลนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคุณหมออยู่ที่ Brigham and Women's Hospital นะครับ อยู่ที่ Leiden University Medical Center นะที่เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อยู่ที่จอห์นฮอปกินนะครับ ซึ่งเป็นคุณหมอหลายท่านที่เขามาแต่งบทความขึ้นมาว่า เวลาที่ คนไข้ไปผ่าตัดเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเข้าใจว่าหมอผ่าตัดเสร็จ ก็เรียบร้อยดีใช่ไหมครับ แต่ในความจริงแล้วกระบวนการที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ย มันจะต้องไปเจอคุณหมอผ่าตัด คุณหมอดมยาสลบใช่ไหมครับ เพราะการผ่าตัดเนี่ยบางทีเราจะต้องวางยาสลบนะ ถ้าเราวางยาสลบแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยหายใจตอนที่เราสลบใช่ไหมครับ ก็คือการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะครับ หรือบางคนอาจจะผ่าตัดแบบไม่ต้องวางยาสลบนะ เป็นฉีดยาเข้าไขสันหลังอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะอาจจะไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ซึ่งหลังจากการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยพอเราใส่ท่อช่วยหายใจมาเนี่ยก็ต้องมานอน ICU นะครับ มันก็ต้องมีการดูแลต่อเนื่อง ซึ่งในบทความนี้ก็จะพูดถึงการดูแลผู้ป่วยนะครับว่ามีตรงไหนประเด็นตรงไหนที่เราน่าจะต้องดูนะครับในผู้ป่วยแต่ละกลุ่ม ถามว่าทำไมถึงต้องรู้นะครับ เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยทั้งโลกเราเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นถึง 300 ล้านครั้งทั่วโลกเลยนะครับ แสดงว่ามันเยอะมากๆเลย แล้วมีหลายกรณีที่ผมว่าไปเนี่ยจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ แล้วพอใช้เสร็จคนไข้ก็ต้องมาที่ ICU ใช่ไหมครับ เพราะนั้นคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลเนี่ยก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วการที่เราใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นเวลานานเนี่ยมันเหมือนสิ่งแปลกปลอมอยู่ในร่างกายของเรานะครับ พวกนี้มันเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะครับ ยิ่งใส่ท่อช่วยหายใจนานเนี่ยยิ่งบอกถึงว่าตัวโรครุนแรงมีโอกาสเสียชีวิตสูงนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราปรับเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราจะต้องปรับเครื่องเพื่อช่วยป้องกันปอดไม่ให้บาดเจ็บมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีหลักการในการปรับเครื่องช่วยหายใจนะ ไม่ใช่แบบใส่ท่อเสร็จมีเครื่องแล้วจบไม่ใช่ เราก็ต้องไปตั้งเครื่องช่วยหายใจ เหมือนเวลาเราตั้งเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ เครื่องซักผ้ามันก็มีหลายโหมดใช่ไหมครับ ซักด่วนซักเร็วซักผ้าแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเครื่องช่วยหายใจก็เป็นแบบนั้นมันจะต้องมีการตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่เรามีความองค์ความรู้แล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยมันก็ทำให้พยาบาลแล้วก็หมอเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราใช้เครื่องช่วยหายใจหลังการผ่าตัดเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือเราไปตั้งไม่ถูกต้องแล้วอาจจะบาดเจ็บต่อปอดมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังซึ่งคุณหมอที่ดูแลเนี่ยจะระมัดระวังตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยเรามักจะพบภาวะปอดแฟบได้นะครับซึ่งภาวะนี้พบได้ทุกคนอยู่แล้วที่ไปผ่าตัดนะครับเพราะว่าเวลาเรารู้ตัวลดลงหายใจลดลงเนี่ยมันจะเกิดภาวะปอดแฟบขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะเป็นมากบางคนอาจจะเป็นน้อยนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะผ่าตัดด้วยนะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาขึ้นกับโรคประจำตัวหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเราต้องผ่าตัดนานๆไปผ่าตัดในช่องอกผ่าตัดปอดพวกนี้กลุ่มนี้จะมีภาวะปอดแฟบนะครับเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็พอมันมีภาวะพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซของปอดเนี่ยมันแย่ลงปอดทำงานได้แย่ลงใช่ไหมครับอาจจะมีออกซิเจนต่ำมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค้างได้เราก็ต้องมาแก้ไขตรงนั้น แล้วพอเราผ่าตัดเสร็จคนไข้ก็จะไม่ได้ค้างอยู่ในที่ ห้องผ่าตัดใช่ไหมครับเขาก็จะย้ายไป ดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะครับคุณหมอดมยาก็จะดูแลแล้วถ้าอาการคงที่ดีก็จะเคลื่อนย้ายมาที่ ICU ต่อนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นการดูแลผู้ป่วยแบบต่อเนื่องจากห้องผ่าตัดจนถึงใน ICU นะครับ ผู้ป่วยที่ผ่าตัดแต่ละอวัยวะหรือแต่ละโรคก็จะมีการดูแลที่มันแตกต่างกันนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะเน้นอยู่4อันนะครับก็คือเรื่องของปอดเนี่ยลมที่เราปรับเครื่องช่วยหายใจเนี่ยจะเอาเข้าปอดเนี่ยไม่เยอะนะครับอยู่ประมาณ 6-8 ซีซีต่อน้ำหนักตัวที่คำนวณได้นะครับซึ่งไอ้ 6-8 เนี่ยมันมีที่มาว่าสมัยก่อนเนี่ยเราให้ อากาศเข้าไปเนี่ยประมาณสัก 10-12 ซีซีต่อน้ำหนักตัวของคนไข้นะพอให้ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าปอดมันมีการบาดเจ็บมากขึ้นมันต้องใช้แรงดันจากเครื่องเนี่ยมากขึ้นทำให้ปอดบาดเจ็บนะครับปัจจุบันเราก็เลยลดลงเหลือประมาณ 6-8 ซีซีต่อน้ำหนักตัวที่คำนวณได้นะครับไม่ใช่น้ำหนักตัวขณะนั้นนะบางคนมาผ่าตัดน้ำหนักเราอาจจะ140น้ำหนัก200กิโลอย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่เราไม่ได้เอาน้ำหนักตัวตรงนั้นมันจะเป็นได้จากสูตรคำนวณนะครับซึ่งเนี้ยคุณหมอคุณพยาบาลเขาก็จะมีสูตรคำนวณแล้วก็ตั้ง ปริมาตรอากาศออกมานะครับ อันที่2ที่เขาเน้นก็คือเป็นแรงดันอากาศที่ช่วยถ่างปอดขณะหายใจออกนะครับเราเรียกย่อๆว่าปี๊บนะครับซึ่งไอแรงดันตรงนี้เนี่ยเราจะต้องปรับให้ดีถ้าเกิดว่าปรับไม่ดีเนี่ยปอดมันจะแฟบใช่ไหมครับการที่เราปรับให้ดีเนี่ยปอดมันก็จะไม่แฟบแล้วมันก็จะสามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของผู้ป่วยแต่ละรายแล้วก็ต้องไปดูก๊าซออกซิเจนด้วยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการตั้งปี๊บซึ่งไอ้คำว่าปี๊บเนี่ยมันก็มีอยู่ในเครื่องช่วยหายใจนะครับมันก็จะเขียนย่อว่า PEEP ก็คือเป็นความดันที่ยังค้างอยู่ขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยหายใจออกมาแล้วนะครับเพราะถ้าเราหายใจออกให้คิดภาพเราเหมือนหายใจออกเนี่ยเหมือนลูกโป่งปล่อยลมจนแฟบเลยเนี่ยถ้าปล่อยลมจนแฟบเนี่ยการที่เราจะเป่าให้ลูกโป่งป่องอีกครั้งนึงเนี่ยมันยากใช่ไหมครับ ปอดของเราก็เหมือนกันเวลาหายใจออกเนี่ยสมมุติเราหายใจออกให้สุดเลยนะลมมันจะออกไม่หมดนะครับมันจะมีลมค้างอยู่ซึ่งแบบนี้เป็นนกลไกตามธรรมชาติของปอดอยู่แล้วนะแต่พอมาใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราก็ต้องตั้งค่านี้ค้างไว้นะครับ เพราะว่าการที่มีลมค้างอยู่ในปอดเวลาที่เราหายใจเองเนี่ยมันเกิดจากมีกล่องเสียงอะไรในช่องคอเราอยู่เนี่ยช่วยกั้นลมไม่ให้ออกมาทั้งหมดนะครับแต่พอเราใส่ท่อไปแล้วเนี่ยกลไกตรงนี้มันเสียไปเราก็เลยต้องไปตั้งในเครื่องช่วยหายใจด้วยนะครับ แล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ย เราไม่ได้จำเป็นจะต้องเห็นตัวเลข 100% นะครับเราขอแค่ประมาณ 92 ขึ้นไปนะครับในที่นี้เขาบอก 92 ถึง 94 เนี่ยก็ปลอดภัยกับผู้ป่วยแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องตั้งออกซิเจนสูงๆนะครับเราปัจจุบันเราก็มีองค์ความรู้ว่าถ้าออกซิเจนสูงมากเกินไปเป็นเวลานานเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับมันอาจจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นได้ตรงนี้เราก็ขอแค่ออกซิเจนเนี่ย ให้ออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยเกิน 92 ขึ้นมาก็โอเคแล้วนะครับ รวมทั้งในการตั้งเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันก็คือเหมือนกับ เครื่องเนี่ยออกแรงอัดอากาศผ่านท่อมาที่ปอดของเราโดยตรงใช่ไหมครับซึ่งไอแรงทั้งหมดที่เครื่องกระทำต่อปอดของเราเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษเรียกว่า mechanical power นะครับการที่เราใช้แรงเยอะเกินไปเนี่ย เรามีข้อมูลว่ามันจะทำให้ปอดเนี่ยมันบาดเจ็บมากขึ้นเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเครื่องช่วยหายใจรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถคำนวณค่านี้ออกมาให้เลยนะครับ พอมันคำนวณออกมาเนี่ยเราพบว่าควรจะน้อยกว่า 15 จูลต่อนาทีนะครับซึ่งมันจะทำให้ปอดเนี่ยบาดเจ็บน้อยลงนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องสมัยก่อนก็อาจจะไม่มีค่านี้ออกมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นหลักๆที่เขาเน้น 4 อย่างนะครับ การที่เราปรับเครื่องช่วยหายใจในห้องผ่าตัดดีแล้วนะครับแล้วก็คุณพยาบาลก็จะ นำผู้ป่วยนะครับมาที่ห้อง ICU ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องมีการประเมินผู้ป่วยแล้วก็ส่งเวรต่อกันระหว่างพยาบาลห้องผ่าตัดกับพยาบาล ICU นะครับเพื่อให้การรักษาผู้ป่วยเนี่ยเหมือนมีการต่อเนื่องกันไร้รอยต่อใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าตอนนี้อาการของผู้ป่วยเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางการดูแลผู้ป่วยนะครับ ซึ่งการที่เราย้ายผู้ป่วยจากห้องผ่าตัดมา ICU เนี่ยเราก็ต้องปรับเครื่องช่วยหายใจใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะถุงลมยุบตัวหรือเปล่านะครับการปรับ เครื่องช่วยหายใจเนี่ยในห้องผ่าตัดกับ ICU ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพคนไข้ตอนนั้น แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่เกิดกับปอดหลังผ่าตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกหัวสูงขึ้นมากันสำลักนะครับ แล้วก็คอยดูดเสมหะ คอยดูเรื่องของความชื้นของระบบอะไรเงี้ยนะครับ พวกเนี้ยก็จะทำให้การหายใจเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้เร็วขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญคือเขาเน้นการสื่อสารกันระหว่างทีมพยาบาลนะครับ ในห้องผ่าตัดกับใน ICU นะครับ มันจะทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือบางคนไปผ่าช่องท้อง เวลามีการผ่าตัดช่องท้องเนี่ยสิ่งสำคัญคือจะต้องระวังเรื่องของแรงดันในช่องท้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยไปผ่าช่องท้องมาเนี่ยแล้วอาจจะมีลำไส้แตกใช่ไหมครับ ไส้ติ่งแตก หรือมีการติดเชื้อในช่องท้อง หรือมีลำไส้เน่าตายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถึงแม้เราจะไปตัดลำไส้ตัดอะไรแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยท้องอืดมากนะครับ การที่ท้องอืดมากเนี่ยอาจจะมีแรงดันในช่องท้องสูง ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาเน้นว่าจะต้องมีการวัดดูแรงดันในช่องท้องนะครับ ถ้าแรงดันในช่องท้องมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไปดันกระบังลมแล้วไปดันปอดให้แฟบลงนะครับ คนไข้ก็อาจจะถอดท่อช่วยหายใจได้ยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปรักษาเรื่องของแรงดันในช่องท้องในคนไข้กลุ่มผ่าตัดท้องนะครับ กลุ่มคนไข้ที่ผ่าตัดปอดเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเจอเลยก็คือจะมีปอดแฟบได้นะครับ เพราะว่าในการผ่าตัดปอดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ท่อช่วยหายใจไปที่ปอดแค่ข้างเดียวนะครับ ก็คือตอนผ่าตัดเนี่ยเราจะช่วยหายใจปอดแค่ข้างเดียว ข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดนะ ส่วนข้างที่ผ่าตัดเนี่ยเราจะไม่ช่วยหายใจแล้วทำให้ปอดแฟบ เพื่อให้คุณหมอผ่าตัดเนี่ยสามารถเข้าไปผ่าตรงนั้นได้ ไม่ให้มันขยับไปขยับมาใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ควรจะใช้ปอดข้างนั้นในขณะที่ทำการผ่าตัดนะ ไปตัดก้อนไปอาจจะไปทำการเชื่อมปอดไปล้างหนองในช่องปอดอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะเป็นเทคนิคการใส่ท่อช่วยหายใจข้างเดียวนะครับ พอเราช่วยหายใจข้างเดียวเนี่ย หลังจากผ่าตัดเสร็จเราก็จะกลับมาช่วยหายใจสองข้างเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ตอนนั้นแหละไอ้ปอดที่มันช่วยที่มันถูกผ่าตัดไปเนี่ย ตอนนั้นมันปอดมันแฟบนะ คุณหมอดมยานะครับเขาก็จะมีการวิธีการปรับเครื่องช่วยหายใจเพื่อให้ปอดเนี่ยมันหายแฟบนะ แล้วปอดเนี่ยกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นในผู้ป่วยคนไหนที่มีการผ่าตัดช่องอก จะต้องระวังเรื่องของปอดแฟบและปรับเครื่องช่วยหายใจให้ดีเลยนะครับ ก็คือมีการปรับปี๊บในเครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะครับ ในเรื่องของผู้ป่วยที่ผ่าตัดหัวใจนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่า ถ้ามีการผ่าตัดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พบว่าการตั้งเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันมีการศึกษาว่าถ้าเรามันมีเครื่องช่วยหายใจที่แบบเหมือนมี AI อยู่ในเครื่องนะครับ มันสามารถกำหนดได้เลยว่าจะให้ปริมาตรเท่าไหร่ เราแค่กรอกตัวเลขไปว่าคนไข้สูงเท่าไหร่น้ำหนักตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ มันจะคำนวณออกมาให้เลยนะ ซึ่งอันนี้มันเป็นเครื่องช่วยหายใจที่บางทีต่างประเทศบางที่เขาก็ใช้กันนะครับ แต่ก็ถามว่าปรับเองกับ ระหว่างเครื่องช่วยหายใจเองเนี่ยถามว่าแตกต่างกันมากไหมจริงๆแล้วถ้ามันมีการดูแลที่ดีมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะปรับเป็นเครื่องช่วยหายใจที่ถ้ามีโหมดนี้ก็คือเป็นโหมดอัตโนมัติเนี่ยก็ให้ลองให้ปรับช่วยได้นะครับแต่พวกนี้ก็ต้องมีการติดตามที่ดีนะเพราะบางทีการที่มันทำอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ได้เก่งพอที่อาจจะรักษาได้ทุกอย่างทุกภาวะนะครับนี้ก็ต้องระวัง ถ้าในคนไข้ที่ผ่าตัดสมองเนี่ยที่เราจะต้องระวังเลยก็คือแรงดันในสมองนะครับซึ่งเราเรียกภาษาอังกฤษว่า intracranial pressure นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีการปรับเครื่องช่วยหายใจที่อาจจะใช้แรงดันที่มากเกินไปปรับปี๊บที่มากเกินไปตรงนี้พวกนี้มันมีผลต่อแรงดันในสมองได้นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยดูแลให้ดีโดยเฉพาะคนที่มีแรงดันในสมองเนี่ยสูงนะครับตรงนี้ก็ต้องปรับเครื่องช่วยหายใจให้ดีให้ค่าก๊าซเนี่ยออกซิเจนไม่ต่ำนะครับค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่เขาแนะนำมานะครับในคนที่บาดเจ็บของสมอง เพราะนั้นในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเราก็ต้องประเมินใช่ไหมครับอาจจะดูตัวเลขที่เครื่องรายงานมาแล้วก็ปรับให้เหมาะสมนะครับ จัดท่าทางให้ดีให้หัวสูงใช่ไหมครับป้องกันการสำลักให้มีการหายใจให้ดีมากกว่านอนหงายนะครับแล้วก็คอยวัดดูแรงดัน ของใน ท่อช่วยหายใจนะครับว่าแรงดันเนี่ยตรง cuff pressure เนี่ยมันดีไหมนะครับตรงนี้แล้วก็จดบันทึกทุกอย่างนะครับสำหรับคุณพยาบาลแล้วก็บอกคุณหมอเจ้าของไข้เราจะได้มีการดูแลผู้ป่วยร่วมกันนะครับซึ่งคุณพยาบาลใน ICU เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นเหมือน ผู้ช่วยของผมเลยอย่างเวลาผมไปดูคนไข้ ICU เนี่ยก็ต้องมีคุณพยาบาลเนี่ยคอยจดตัวเลขพวกนี้ให้ผมใช่ไหมครับเพื่อจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเอ๊ะคนไข้คนนี้ดีหรือยังคนไข้นี้พร้อมถอดท่อช่วยหายใจหรือยังนะครับ ซึ่ง จากการที่เรารักษาผู้ป่วยตามหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยถามว่าผลลัพธ์เป็นยังไงมันดีนะครับเราพบว่ามันลดเรื่องของผลแทรกซ้อนในปอดได้จริงๆนะครับแล้วก็ลดเรื่องของภาวะออกซิเจนต่ำในผู้ป่วยได้จริงๆนะครับลดการอักเสบที่เกิดขึ้นได้นะครับรวมทั้งผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยถ้าได้รับการดูแลที่ดีเนี่ย หลังผ่าตัดไม่นานก็จะถอดท่อช่วยหายใจได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นผลลัพธ์จากการที่เรารักษาผู้ป่วยตามหลักฐานทางการแพทย์นะครับ โดยสรุปนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องมีการปรับเครื่องช่วยหายใจแบบปกป้องปอดนะครับแล้วก็มันเป็นความสำคัญในผู้ป่วยหลังผ่าตัดทุกรายนะครับมีการปรับแรงดัน ในช่วงหายใจออกเนี่ยที่เรียกว่าปี๊บให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายเพื่อให้ถุงลมเนี่ยมันเปิดได้ดีแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีนะครับอากาศที่เราใช้จะใช้ปริมาตรต่ำนะครับอยู่ประมาณ 6-8 ซีซีต่อน้ำหนักตัวที่คำนวณได้นะครับ แล้วก็ การที่เราเปลี่ยนย้ายผู้ป่วยจากห้องผ่าตัดมา ICU เนี่ยนะครับควรจะมีการสื่อสารการส่งเวรกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจะได้ทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ย ก็คือเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่ผ่าตัดคนละอวัยวะก็ต้องการการดูแลแตกต่างกันนะครับเช่นผ่าตัดท้องก็ต้องไปดูแรงดันในท้องผ่าตัดศีรษะก็ต้องไปดูแรงดันในศีรษะผ่าตัดช่องอกก็ต้องระวังเรื่องผลแทรกซ้อนในปอดหรือปอดแฟบให้มากกว่าการผ่าตัดแบบอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ การเฝ้าระวังของพยาบาลเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับถือเป็นคนที่มีความสำคัญใน ICU เลยนะครับถ้าเกิดแบบ ไม่มีพยาบาลเนี่ยบางทีผมก็ดูคนไข้ใน ICU ได้ยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการมีพยาบาลที่ดูแลอย่างดีเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วหมอก็สามารถดูแลได้ต่อเนื่องด้วยนะครับ การรักษาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นรักษาเป็นเฉพาะบุคคลนะครับการรักษาจะเห็นว่าเราไม่สามารถ ตั้งเครื่องช่วยหายใจเหมือนกันทุกคนได้นะครับพวกนี้มันก็ต้องเป็นเฉพาะบุคคลแล้วก็ใช้แนวทางมาตรฐาน ที่มีการศึกษาตามการแพทย์ออกมาก็ทำให้ลดผลแทรกซ้อนแล้วก็ถอดท่อช่วยหายใจได้เร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ